ครับ คุณผู้ชมได้ยินเสียงฝนตกหล่นใส่หลังคาไหมครับ มาครับ ครับ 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 พบกับผมทิดโย คนซื่อเซอร์ คนหล่อ แล้วก็คนบ้าด้วย เย้ วันนี้ก็มามื้อค่ำนะครับ ฉลองฝนตกกันนะครับ มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง กินนะครับ นี่เมล็ดฟักทองนะครับ อบนะครับ เอกับนี่ครับ ตับ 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 วันนี้ครับกินแค่นี้ครับ อาหารค่ำนะครับ งดเว้นจากข้าวนะครับ วันนี้เราก็มีเพียงเท่านี้เองครับ คลิปนี้ก็คลิปเป็นสั้นๆ นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ มาครับ มาครับพ่อแม่พี่น้อง เว้าหลายยายฮ้ายแล้ว โอ้ย น้ำลายไหลจวดๆ แล้ว มา มา มาครับผมครับ ดูหน้าตาแล้วมันจะเป็นตาแซ่บบ่ พ่อแม่พี่น้องเนาะ กินแค่นี้ก็พอแล้วนะครับนะ มา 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 วันนี้มามีเมล็ดธัญพืชกับตับ ตับ ตับบำรุงนะครับ เย้ มาหลายยายฮ้าย แค่นี้มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดพิมพ์คอมเมนต์ กดหัวใจรัวๆ ให้เป็นเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทิดโยคนซื่อเซอร์แน่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ก็ฝนตกก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย